แล้ววันนี้ครับเพื่อนๆผมได้กลับมาเข้าป่าอีกครั้งครับวันนี้คุณจะพบกับโอม Coffee Maker ครับไม่ใช่พี่ติ๊กนะครับซึ่งวันนี้อุปกรณ์ในการเข้าแคมป์นะครับหรือเรียกว่ากิจวัตรประจำวันของคนเข้าแคมป์เนี่ยก็ต้องขาดกาแฟไม่ได้ถูกไหมครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเจอปัญหานี้ครับเครื่องชงกาแฟมีขนาดใหญ่เกินไปไม่มีไฟฟ้าในป่านะครับหรือว่าอุปกรณ์กาแฟพกพาไม่สะดวกเกะกะเทอะทะนะครับวันนี้ผมได้เห็นเจ้าตัวนี้ครับเรียกว่าเป็น mini coffee maker หรือเรียกว่าเป็น minipresso นะครับเครื่องชงกาแฟพกพาที่สามารถสร้างแรงดันสูงได้ต้องบอกว่ามันเล็กมากๆนะครับก็จะมารีวิวแกะกล่องไปพร้อมกันกับเพื่อนๆแล้วจะมารีวิวว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีการใช้งานยังไงผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันอร่อยไหมแล้วมันดียังไงนะครับเริ่มไปด้วยกันเลยนะฮะโอเค ขั้นตอนแรกครับเราจะมาเปิดไปพร้อมกันเลยครับซึ่งเจ้าเครื่องนี้ผมเห็นในเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับเยอะแยะเลยที่เขารีวิวเนาะซึ่งมันมีขนาดเล็กมากๆนะครับนี่ให้ดูเนาะคือขนาดเท่าฝ่ามือเองนะซึ่งเราสามารถเอาพกใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับแล้วก็หลักการทำงานของเจ้านี่เนาะและวิธีการใช้เนี่ยจะมีอยู่ในคู่มือแต่ผมได้ศึกษาคร่าวๆมาแล้วก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้วิธีการปั๊มโดยนิ้วโป้งเนี่ยกดสร้างแรงดันตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการปั๊มลมออกไปเพื่อสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้เห็นในคลิปก่อนหน้านี้จะมีเจ้า Staresso เอส พี สองร้อย ติ้งกับ เอส พี สามร้อย นะครับตรงนี้นะครับซึ่งเคยรีวิวไปแล้วซึ่งก็มีหลักการเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะดีกว่าที่ผมมองว่ามันสามารถพกพาได้ง่ายมากๆนะครับส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นกระบอกใส่น้ำเราสามารถใส่น้ำน้ำร้อนเนาะแล้วก็วางข้างบนตรงนี้นะครับอ่ะ ข้างล่างเนี่ยครับก็จะมีเป็นแก้วสำหรับพกพาเอาไว้ดื่มซึ่งก็เป็นพลาสติกแล้วก็มีหุ้มยางซิลิโคนอย่างนี้นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นบัวใส่กาแฟเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับอ่านี่เลยหมุนออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเจ้านี่นะครับซึ่งก็จะแยกออกเป็นสองส่วนอย่างนี้นะครับหลักๆเจ้าตัวนี้เนี่ยมีห้าชิ้นเนาะผมได้ดูมาครับเขาบอกว่าเจ้านี้เนี่ยสามารถใส่กาแฟได้สูงสุดเนี่ยครับประมาณแปดกรัมซึ่งก็คือช็อตเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตและสิ่งที่มันน่ามหัศจรรย์คืออะไรรู้ไหมอ่านข้อมูลมาเขาบอกว่าสามารถสร้างแรงดันได้ถึงแปดบาร์พอๆกับเครื่องชงกาแฟหนึ่งเครื่องเลยแสดงว่าคนที่ชอบกินเอสเปรสโซ่กินกาแฟดำก็น่าจะชื่นชอบตัวนี้แน่นอนนะครับโอเคอย่างแรกเลยครับเราจะมาบดกาแฟกันครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นกาแฟโคลอมเบียนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ใช้เจ้าเครื่องบดนะครับ Timemore ซี ทู ครับ ด้วยความที่เราจะทำกาแฟแบบเอสเปรสโซ่เนาะเราจึงต้องปรับให้มันละเอียดนะครับประมาณนึงฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ประมาณสักสิบเอ็ดคลิกนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับโอเคเสร็จแล้วก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมครับ ก็ต้องมีเป็นตัวตาชั่งดิจิตอลปริมาณกาแฟ สิบกรัมเป็นกาแฟโคลอมเบีย ช้อนหนึ่งประมาณเก้ากรัมครับอ่าสิบกรัมแล้วแล้วก็เปิดเลยนะครับเทเข้าไป นี่ครับ ข้อดีของการบดใหม่ๆเนาะมันก็จะทำให้กลิ่นหรือว่า flavor กาแฟเนี่ยมันก็จะหอมมากๆนั่นเองครับ มีแค่แบบได้กลิ่นก็ฟินแล้ว ซึ่งเจ้าตัว minipresso เนี่ยผมมองว่าไม่ได้ใช้แค่กลุ่มของแคมป์เนาะคนที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับหรือคนที่แบบว่าต้องการพกพาอุปกรณ์ที่มันเล็กๆอะผมมองว่า work เลยนะครับแจ๋วเลยอันนี้เราเราได้แล้วนะความละเอียดก็คือถือว่าระดับแบบเกือบเอสเปรสโซ่เลยนะขั้นตอนต่อไปครับเราจะมาเริ่มในการทำกันเลยแต่ก่อนอื่นทำอะไรรู้ไหมต้มน้ำร้อนก่อน <laughs> มา เราก็จะมาตั้งเตาครับซึ่งก็ถ้าเกิดสายแคมปิ้งก็จะมีไอเตาที่มันเล็กกว่านี้อ่ะมันก็สามารถพกพาได้ง่ายเอาเป็นว่ารอบหน้าผมไปป่าจะเอาตัวนั้นมารีวิวเนาะแต่ว่าอันนี้เอาอันนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าซื้อมาต้องใช้ให้คุ้มก่อนนะครับโอเคนี่อย่าลืมนะครับชอบป่าชอบเขาอย่าลืมชอบเราแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> เออเมื่อกี้บุ๊กสดนะครับ ในระหว่างนี้เราจะมาตักกาแฟเนี่ยใส่ในตัวฟิลเตอร์ก่อนแล้วกันมันจะเป็นตัวอย่างนี้ครับฟิลเตอร์อย่างนี้เนาะซึ่งมันก็จะพอดีกับช้อนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ไอตัวก้นมันเนี่ยอัดอีกทีนึงนะ เฮ้ยดีนะครับบดกาแฟมาเผื่อโอเค เราก็ตักไปครับให้ให้เต็มเลยนะครับนี่อ่ะนี่ครับแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ก้นนะครับของตัวช้อนเนี่ยอัดลงไปอย่างนี้ครับ ให้ให้แน่นหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำให้การสกัด extraction เนี่ยออกมาได้ได้ดีครับอ่าแล้วก็ปาดกาแฟที่เหลือครับออกไปนะครับโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรียบแล้วนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะต้องมีตัวนี้เนาะซึ่งเพื่อนๆอย่าไปทำอย่างนี้นะเพราะมันจะหกหมดให้เอาอันนี้ครับประกบไปก่อนนะครับแบบนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็คว่ำอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไป ขั้นตอนนี้ผมมองว่าถ้าเกิดคนแบบมือใหม่อาจจะมึนๆว่ามันจะต้องกลับด้านยังไงก็ก็ลองดูคลิปนะครับสักรอบสองรอบก็จะเข้าใจครับอ่าเสร็จแล้วเนาะตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีปุ่มเนี่ยครับ unlock ก็คือเราหมุนอย่างนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาสามารถปั๊มได้แต่ตอนนี้ยังยังไม่มีน้ำโอเคน้ำเดือดเลยเราก็จะเทน้ำร้อนครับลงไปมันจะมีเลเวลอยู่ครับซึ่งผมดูมาเนี่ยเขาบอกว่าใส่น้ำได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบมิลลิลิตร ครับ โอเค ต้องบอกว่าครั้งแรกตื่นเต้นมากเลยนะครับเนี่ย อ่าแล้วก็หมุนกลับครับ มันจะไม่หกใช่ไหม เฮ้ยนิดนึงครับโอเคอ่ะเสร็จแล้วได้ไหมครับก็เมื่อกี้อาจจะใส่น้ำเยอะเกินครับเยอะเกินกว่าเลเวลที่ขีดนิดนึงมันทำให้มันแบบอาจจะมีรั่วตอนแรกนะครับขั้นตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับสกัดแล้วนะครับซึ่งก็เป็นการปั๊มครับไปเลยนี่กดอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดอ่าอย่างนี้นะครับ อึ๊บเอ้ยเอ้ยผมใส่น้ำเยอะไปนิดนึงนะครับตอนแรกใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ครั้งแรกไงก็อย่างนี้แหละ
รอดไหมครับ
รอดไหมมาแล้วมาแล้วไม่ใช่น้ำมันเยอะไปโอเคเอาใหม่ ได้ยินเสียงแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะผิดพลาดขั้นตอนไหนเนี่ย take สองครับก็คือเมื่อกี้หมุนไม่แน่นครับมันไม่ไม่เข้าเกลียวนิดนึงเนาะอันนี้โอเคแล้วเสร็จแล้วก็เราจะมาสกัดครับโดยการปั๊มครับ นี่ เฮ้ยมันเริ่มตึงครับเริ่มตึงมือดูนะ วินาทีนี้มันจะออกแล้วนี่โห เฮ้ย crema แบบ หนาหนามากครับเพื่อนๆดีเลยนะผมมองว่า คือมันสามารถทำให้แบบว่ากาแฟละเอียดกว่านี้ก็ได้นะเรายังสามารถอัดแรงดันได้อีกนะครับ โอ้ประมาณนี้มั้งโอเคอ่านี่เลยเอสเปรสโซ่ crema หนาตึบนะครับ นี่แยกสามชั้นด้วยนะเห็นไหม hard body crema นะครับโอเค หอมมากนะครับเราจะมาชิมนะครับแล้วก็รีวิวกัน อร่อยดีดีมากๆมันเหมือนช็อตเอสเปรสโซ่เลยนะคือถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ผมว่าไอเนี้ยสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่ารับได้เลยกับแค่เนี้ยขนาดพกพาสะดวกมากแล้วมันดีมากนะครับคือดีจริงๆ สรุปนะครับคือเจ้า minipresso ตัวนี้คือจิ๋วแต่แจ๋วของจริงครับแล้วก็ทำกาแฟออกมาได้ใกล้เคียงกับช็อตที่เรากินกันแบบกับเครื่องกาแฟจริงๆเลยนะเพื่อนๆแล้วก็มองว่ามันพกพาง่ายข้อดีเนาะกระทัดรัดแล้วก็ใช้อุปกรณ์น้อยรสชาติที่ได้ออกมาคือแจ๋วแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะเก้าร้อยเก้าสิบบาทซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามออนไลน์ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดหาไม่ได้ผมมีขายนะครับ <laughs> โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่แจ๋วมากๆแล้วก็ควรค่าแก่การพกพาเนาะและอุปกรณ์หน้าที่จะมารีวิวนะครับแล้วก็แกะกล่องให้เพื่อนๆดูจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อไปเนาะแต่ก่อนอื่นขออะไรรู้ไหมขอเถอะครับกด subscribe นิดนึงนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับให้กำลังใจนะครับแล้วเจอกันใน อี พี หน้าว่าผมจะพาไปเข้าป่าที่ไหนบ๊ายบายครับ